เมื่อวานนี้นะครับเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้มีการเผยแพร่พระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาพุทธศักราช 2566 เรียบร้อยแล้วนะครับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่าโดยที่ได้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปเมื่อ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 แล้วและตามความในมาตรา 121 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยกำหนดให้มีการเรียกประชุมรัฐสภาภายใน 15 วันนับตั้งแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันเป็นการเลือกตั้งทั่วไปโดยให้ถือเป็นวันเริ่มสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 1 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 121 มาตรา 122 และมาตรา 175 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 เป็นต้นไป ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับ
ซึ่งสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็เตรียมความพร้อมสำหรับการประกอบพิธีเปิดสมัยประชุมรัฐสภานะคะ ซึ่งก็คือ 3 กรกฎาคมค่ะ มีลิฟต์ 18 ตัวรองรับสมาชิกที่เข้าร่วมในพิธี รวมทั้งถนนที่ใช้เป็นเส้นทางเสด็จภายในอาคารรัฐสภา และลิฟต์ส่วนพระองค์ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะคะ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินมาประกอบพิธีเปิดสมัยประชุมณโถงพิธีชั้น 11 อาคารรัฐสภาในเวลา 17 นาฬิกา โดยมีสมาชิกและบุคคลสำคัญอาทิคณะทูตานุทูตจากประเทศต่างๆ นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ประธานศาลฎีกา ประธานองค์กรอิสระ สส สว รวม 936 คนที่จะเข้าร่วมรัฐพิธีในครั้งนี้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะพอมีการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็คือมีรัฐพิธีเสร็จแล้วเนี่ย มีรายงานข่าวออกมาว่า อาจจะประชุมเพื่อเลือกประธานสภาแล้วก็รองประธานสภาทั้งสองคน วันที่ 4 กรกฎาคมเลยนะคะ
ครับ
เริ่มตั้งแต่ 9:30 น.โดยมีพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินสสบัญชีรายชื่อจากพรรคเพื่อไทยอายุ 89 ปีซึ่งมีอาวุโสสูงสุดในสภาทำหน้าที่ประธานสภาชั่วคราวค่ะ คนก็สงสัยว่าเอ้า มีรัฐพิธี 3 กรกฎาคมแล้วเปิดเลยเหรอ 4 กรกฎาคมต่อเนื่องเลยแต่ทำไมถึงเลือกวันที่ 4 กรกฎาคมชายแดนใต้ที่พรรคประชาชาติ 27 มิถุนายนค่ะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยเขานัดกันหารือในเรื่องนี้แหละหารือในเรื่องของเก้าอี้ประธานสภาที่พรรคเพื่อไทยถ้าจำกันได้เพื่อไทยมีปัญหากันนะคะ ว่าทำไมถึงไปประกาศแบบนั้นล่ะไม่มาคุยกับสสก่อนเหรออยู่ดีๆไปประกาศบอกจะยกเก้าอี้ประธานสภาให้กับพรรคก้าวไกลเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะมันต้องเป็นของเพื่อไทยสิแล้วสรุปเนี่ยถ้ามีการไปประชุมกับกรรมการบริหารพรรคแล้วหลังจากเปิดให้รับฟังความคิดความเห็นของบรรดาสสไปก่อนหน้านี้แล้วกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยจะมีท่าทีที่เปลี่ยนไปหรือเปล่า น่าจะได้ข้อสรุป 27 มิถุนายนเพราะอะไรเพราะ 28 มิถุนายนคุณผู้ชมก้าวไกลกับเพื่อไทยเขานัดหารือกันนะคะหารือกันในเรื่องของเก้าอี้ประธานสภาณที่ทำการพรรคเพื่อไทย วันนั้นเนี่ยก็อาจจะมีข้อสรุปออกมาแล้วหรือไม่อย่างไร อันนี้ต้องรอติดตาม ถัดมาอีกวันหนึ่ง 29 มิถุนายน จะมีการประชุม 8 พรรคร่วมรัฐบาลที่ทำการของพรรคก้าวไกล ส่วนประเด็นเรื่องของการรายงานตัวของสส พรรคก้าวไกลทั้งหมด 151 คนเขานัดกันนะคะ เขาจะมาพร้อมกันเลย กำหนดการเดิมค่ะ 27 มิถุนายน ซึ่งคุณพิธาน่าจะหายแล้วเนาะโควิดอ่ะ
ใช่ครับล่าสุดก็เห็นไปโพสต์อะไรด้วยเนี่ยนะครับเรื่องของคุณพิธาหายแล้วโควิดเนี่ยนะครับแล้วก็ หลังจากนี้ไปก่อนจะถึงวันที่3ก็ยังมีเวลาเหลืออีก1สัปดาห์ใช่ไหมครับ